ไม่กด refresh แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะเก็บตังค์ให้เป็นขั้น10เลย ส่วนตัวอะไรจะโผล่มาก็แล้วแต่ดวง แปลงร่างเป็นไอ้มดเขียว V3 แล้วก็กัดมันเลยลูกพ่อ ไปเลยมันล็อกใครอ่ะ มาดิถึกปะล่ะงงอะดิงงอะดิทำไมกูถึกจังอ่ะงงอะดิงงอะดิ นี่ให้โล่1,300แหลกว่ะ ผมลืมปรับกราฟิกลงตอนนั้น ก็ทนทนดูกันไป เฮ้ยไอ้เอ้ยทีมถึกกูจะมาเหรอเนี่ยอย่าขวางพี่พี่จะมาพี่จะเกิดกูต้องเกิดกูต้องเกิดวันนี้ ทีมถึกกูจะเกิดว่ะ ใครก็ขวางไม่ได้อะมันมีเนี่ยเป็นไรเดอร์แทบทั้งหมดเลยมีมังกร แล้วก็มีตัวเนี้ยมีฟอร์จูนกับมังกรตัวเนี้ยช่วยยื้อไฟอ่ะฮิวแล้วใส่โล่ฮิวแล้วใส่โล่เหมือนมาเล่นทีมถึกเลยอะเฮ้ยคอนเทนต์ว่ะ ทีมถึกใน chess rush เหรอ ว้า บ้าน่ะป๊าด ดึงจะลัดปะเนี่ยลองดูไหมว่าลองมาเล่นแบบทีมถึกอะ damage มันก็มีนะเพื่อนไม่ใช่มันไม่มีแต่ว่ามันไม่ได้แรงแบบเวอร์วังนะ มันก็ค่อยๆแรงไปอ่ะ มันเน้นจุกจิกน่ารำคาญนะเข้าใจปะ ไอ้เนี่ยพอฮิวก็สร้าง damage จริงไม่ใช่ว่ามันไม่มี damage นะ แต่ว่าตอนไอ้ patch นี้มันปรับเพิ่มขึ้นมาอีกไงแบบบวกพลังโจมตีเพิ่มอ่ะ ก็น่าจะทำให้ตีธรรมดาแรงขึ้นปะ
Was someone red carded for a foul? Why are we missing some people?
เนี่ยตัวเนี้ ย พังงาดเลยอ่ะปรับบวก 5% HP อ่ะพังงาดเลยตัวเนี้ยเดี๋ยวจะปั้น ทีมไรเลอร์นะมีแบบ ในความคิดผมนะที่ตัวที่
Chess is just like life.
ต้องปั้นเลยคือไอ้นี่เว้ย
It's only interesting when there's ups and downs.
อนุบิส ไอ้มังกรนี่แล้วก็ไอ้ธนูเนี่ยสามตัวนี้เลยทีเด็ด ถ้าจะเล่นไรเดอร์มังกรนะ ปั้นให้เต็ม3ดาวไปเลยโคตรเซ็งเลยเพื่อน
Whoa, three dragons. Riders.
ดีลงไว้ก็ได้ สามมังกรมาแล้วกวนมังกรครับกวนมังกร ก็มา ก็มาดิก็มาดิ
I will safeguard only.
กวนมังกรกูมา ละกวนมังกรสามก๊กอะ
Thrill as treading on
<laughs> เห็นปะเดี๋ยวจะค้างอยู่ที่เวลนี้สักพักหนึ่งเลยอะเอาตัวทำตัว3ดาว ที่บอกครับพวกไรเดอร์มันมีแค่ส่วนมากก็อยู่แถวๆเลเวลเนี้ยเยอะ 7-8เนี่ยไรเดอร์เพียบ
You know, raising a dragon is expensive.
โอ้บานเลยเห็นปะ ไรเดอร์มันอยู่แถวนี้เยอะครับ
Growing stronger.
เราต้องมารู้กันว่าทีมถึกเรามันจะไปรอดวะ <laughs> จะไปหวันหรือจะไป แบบยังไง จะไปแชมเปี้ยนอ่ะ เราจะชิงชัยชนะหรือไม่ต้องมาดู เจอใครอ่ะ เฮ้ยโอลิมปัสว่ะไอ้ที่นี่เล่นมั่วนี่ มั่วหมดเลยอ่ะ เข้ามาดิเข้ามาดิมังกรกัดมังกรกัดแล้วมังกรกัดแล้วถ้าได้เทมตีไวมันจะแจ่มมากเลย จะได้ว่ะไอ้ที่ช็อตฮาร์ปี้เมื่อกี้ไม่ได้เทมโคตรเซ็งเลย
High in the sky, I look
Unstoppable.
Rain,
down upon the boundless wild.
refresh, or save?
เกือบแพ้ว่ะ
Ah, it's such a hard choice.
Who's that summoning?
Let my blades dance in the wind.
ไม่ต้องปั้นก็ได้หมีปล่อยทิ้งเลยก็ได้ เดินก็ล็อก ขาดเวล
They must be tampered with.
รีบทำเงิน 2
You
When the wind
ดาวก่อน
know,
rises, the submerged dragon shall rise and soar
raising a dragon is expensive.
มาแล้ว มังกรกู
above the deep abyss.
บวกพลังโจมตีตั้ง350แล้วบวกไอ้นี่อีกนะเป็นเปอร์เซ็นต์อีกอ่ะโอ้เยอะ เดี๋ยวลงตัวอะไรปีศาจยังไม่ได้ลง ตีดีมันตีแรงอะดูดิ ถ้ามีไอเทมตีไวนะ เห็นไหมไอตัวอเมริกามันโกงอ่ะมันขังแล้วมันขยับไม่ได้อ่ะแล้วมันแรงอ่ะเป็น damage
High in the sky, I
แม่ง
Higher you climb, the further you fall.
look down upon the boundless wild.
ใครรักไก่เอามันมายืนตัวเดียวก็ได้
You get it?
ให้มันยืนรับส้นตีนอยู่ตัวเดียวอ่ะ
In my experience, you can't go wrong buying orange.
มันแรง เว้ยมันแรงไปอ่ะบางที เก็บไว้ก่อน
It's the giant quail. Quickly, help our friends evolve!
เอามันพิษออกก่อนก็ได้ ยืนไว้ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ตายไม่นานได้ใช้ skill หรอกมึงอ่ะ ไอ้นี่ซีซีก็ดีเหมือนกันนะ stun ตั้ง ขั้นต่ำก็2 วิเนี่ย แค่ขั้น2ก็พอแล้วมั้ง ที่บอกสามจะทำอยู่ตัวหลักๆสีฟ้าดาวกระจายเนี่ยมังกร อะไรลูกวิทย์สามตัวเนี่ย ปั้นให้3 ดาว เวนอมก็แรงเหมือนกันนะเล่น เวนอมด้วยไหม ปั้นเยอะเดี๋ยวไม่เกิดสักตัวละ
Killing spree!
Upgrade,
แบบเต็มสล็อตเลยอะ
refresh, or save?
เฮ้ยรอบนี้มาละรอบ ฟาร์ม
It's such a hard choice.
รอบนี้เราต้องได้ของนะเพื่อนๆเฮ้ยมีฟอร์จูนเดี๋ยวค่อยซื้อครับ เพราะว่ายังไงเราก็มีโอกาสได้มันบ่อยอยู่แล้วในอนาคต ตอนนี้ตัวเรายังไอ้นี่อยู่ด้วยเราจะหาดาวก่อนเนี่ย ดาวแบบไม่ค่อยมีดาวตัวเรา
Let my blades dance in the wind.
พลิกจากโลกระดา ล้นว่ะ
My weapon is not made for
Let them experience
ก็ทำเวนอม ด้วย
Going to make way for our tribe.
pain that I
รักกูจริงๆเลยทีนี้
So bright! I can't look away!
แหละรักกูจริงๆมิสฟอร์จูน
Stay behind. I'm the guardian of holy light.
ไอ้พวกนี้เนี่ย ไอ้สองตัวนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ทำด้วยก็ดีนะ เพราะมันใส่เสก โล่ฮิวได้
Who's that summoning me?
เนี่ยเกมนี้แบบ ทีมนี้แบบ line up นี้มันมีตัวฮิวตั้งประมาณแบบเท่าไหร่ตัวยื้อ fight ก็4ตัวแล้วมีฟอร์จูนไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่เสกโล่แล้วก็ฮิว เอาง่ายๆเรามาเล่นแบบ เป้าหมายของเราคือทีมถึกเลยตอนนี้ <laughs> ทีมถึกใน chess rush ไง เฮ้ยวะเฮ้ยบ้า
Killing frenzy!
ชนะเฉย
Kinda has the same thrill as treading on thin ice, doesn't it?
ไม่ชนะ ก็ไม่แปลกหรอก ดูอันดับมัน <laughs> ออกมาเล่น Punisher Punisher นี่เก่งต้นเกม แต่พอท้ายๆก็เหมือนจะสู้ใครไม่ได้เอาตรงๆนะจากที่ผมเล่นมา
So bright! I can't look away!
Stop right there.
โนบิ
This feeling, it's getting stronger and stronger.
เฮ้ยโหบ่อยยังอะ ฟอร์จูน
Bright! I can't look away!
Stop right there.
อันนี้ซื้อมาเผื่อไว้ถ้าชล็อตเต็มก็ขายทิ้งได้ ว่าทำให้ทำมันก็ดีอ่ะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะรีไวปะ เฮ้ยโหเพิ่มระยะการโจมตีใส่ให้มังกรเลยตีแบบกว้างๆเลยไงกว้างๆแรงๆเดี๋ยวดูพลังโจมตีมังกรนะเพื่อนๆตอนมันแปลงร่าง มับ เท่าไหร่เท่าไหร่ 1,100นี่ขนาด2ดาวนะเพื่อนๆ ดูมันตีกระจายนะอย่างงี้นะมังกรอ่ะโอ้โหมันไม่เป็นหมื่น ครับ
I will safeguard Elaleth.
damage เป็นหมื่นนะครับ
Killing frenzy!
เพิ่มระยะการโจมตี2ช่องเหมาะกับไอ้นี่เลยมังกรอ่ะไม่ต้องมาใส่ให้งงจักรก็ได้มันตีชิ่งอยู่แล้วอ่ะเท่ากับว่าเกมนี้เรามีตัวตีเป็น area 2ตัวเลยเนี่ย อีมังกรกับกงจักรเนี่ยเดี๋ยวต้องปั้นอีก2ตัวเราจะต้องปั้นอีก2ตัวนี้ให้ได้
Let them experience the pain that I've suffered.
ให้มีฟอร์จูนอีกแล้ววะ มันก็รักกูจังเลย
Stop right there!
นี่สร้างเป็นแบบเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยเนี่ยยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงเอ้าวะมังกรกูต้องพังงาดแปลงร่างกลับมัน งึมงึมให้มังกรยืนหลังไอ้หมูเพราะว่าไอ้นี่ไงมันจะได้ตีฟรีเพราะมันตีไกลอยู่แล้วตัวมังกรจะได้แบกได้และไอ้หมูคือมันมีข้อดีอย่างเวลามันตายมันนี่ด้วยอ่ะมันพีชีพอ่ะพุ่งไปสตัน
Killing frenzy!
High in the sky, I look down upon
เพราะว่าเราเก็บตังค์แล้วเป็นขั้น10เลยส่วนตัวอะไรจะโผล่มาก็แล้วแต่ดวงแปลงร่างเป็นไอ้มดเขียว V3 แล้วก็กัดมันเลยลูกพ่อไปเลยมันล็อกใครอ่ะมาดิถึกวะล่ะงงอะดิงงอะดิทำไมกูถึกจังอ่ะงงอะดิงงอะดิ
Invincible!
ก็มา
Slayer defeated.
สอกให้มาเลยมาเลยซาเลอร์ซาเลอร์อะไรอ่ะไรสาระวะแค่ซาเลอร์แค่ 3ตัวจะมาสู้6ไรเดอร์7ไรเดอร์เหรอวะฮะจอกเนี่ยมาละมีฟอร์จูนแต่ยังไม่เอาเพราะว่าสล็อตกูเต็มถ้าได้มีฟอร์จูนอีกเราก็จะตายยากขึ้นเดิมอ่ะเพราะมันฮิวไปเรื่อยๆ
For dinner tonight! Slayer defeated.
Let my blade dance in the room.
Let the pain intensify!
โคตรแหลกอ่ะบอกเลยเวนอม3ดาวเดี๋ยวจะได้รู้ถึงความน่ากลัวของเวนอม3ดาว
Let my blade. My weapon is not excellent choice.
หมูกับสาว
I won't let you down.
Legendary!
We caught a big one.
โอ้เวนอม3ดาวสีสวยสัตว์เวนอม3ดาวบอกเลยว่าโคตรแรงมากแล้วมันมีแบบ debuff ด้วยลดความเร็วโจมตีไม่แปลกเลยพิษมันไหลได้เรื่อยๆนะครับ วิละ 1,500 5 วิอ่ะก็คูณไปดิ5คูณพัน 1,050 5คูณพันอ่ะก็5,000อ่ะเพื่อนๆอย่างแรงเลยเวนอมนี่ก่ออะไรอ่ะก่อเผาอ่ะ ก็ ใส่ตัวนี้ก็ได้ใส่ตามมาแนะนำไป ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก
You aren't going to make way for our tribal buddy, you know. Raising a dragon is
When the wind
Stay behind me.
expensive.
เฮ้ยมึงโผล่มาอีกแล้วกูเพิ่งขายมึงทิ้งไปนะ นี่
So bright! I can't look away!
โคตรแหลก
Stay behind me. I'm the Guardian. Stay behind me.
เฮ้ยมันล็อกถูกตัวเลย โอ้ไม่เข้า ระเบิดไม่เข้าอ่ะ ก็ตายไปเลยแล้วกัน
Invincible!
The higher you climb,
นะ
Player
ที่หนึ่งเหรอที่หนึ่งโดนสุดท้ายสุดของหัวตารางตกอะครับ
Legendary!
เพื่อนๆดู3 ดาวแล้ว
Who's that summoning?
แหลกว่ะขอโทษด้วยแล้วกันเพื่อนๆ
Regaining. You think you can control me, mere mortal?
ผมลืมปรับภาพลงอ่ะ นี่ผมโยกไอเทมมีมังกรมาใส่ให้นี่ได้นะเนี่ย ไม่เอาเราจะปักหลักตั้งมั่นอยู่ที่มังกร ใช่ก็ว่าละเราก็เล่นๆเพื่อเพราะว่าเราจะชนะละ ทีมถึกว่ะ เอาวะเพื่อนๆ ทีมถึกได้บังเกิดขึ้นแล้วใครก็เอากูไม่ลง ปรับมาใหม่ก็ดีเหมือนกันนะจริงๆแล้วอ่ะ
From the sky, I look down
Invincible!
ไม่ต้องรอแบบโอกาสติดอ่ะติดเลย
upon the boundless wild.
แล้วทีเนี้ยไอ้พวกนี้มันก็ตีเราไม่ลงอ่ะ
The shadow gives life,
พวก sorcerer อะ
and the shadow taketh away.
รอบหน้ามันน่าจะตายแล้ววะ ขึ้นเวล มามีฟอร์จูนลงครบ combo
Two warlocks,
เรียบร้อย2ก็หลอกได้เดทเพิ่มมาอีก
two undead.
จำคิว300อ่ะ แรงมากนะมันเก็บ300เดี๋ยวนอนพ่นพิษ เปิดมาก็พ่นก่อนเลยหนึ่งที ล็อกใครอ่ะล็อกไอ้หมู เริ่มแรงนะ3 ดาวนี่แล้วไงอ่ะ ก็แล้วไงอ่ะ ก็แพ้อยู่ดีป่ะเอ้ยโอ้เหลือเลข2มันใส่เจมเลือดเหลือ2มาปะเนี่ยไอ้ห่า
Invincible! Legendary!
เอาเซเว่นไนท์ไปได้ อันนี้ขายเลยน่าจะไปไม่นานแล้วมังกร
It served its use, so sell it. It served its use, so sell it.
แรกๆนึกว่าจะไม่ครบ combo เนี่ย เอาโยกอันนี้มาใส่ให้นี่ดีกว่า ตัวสร้างโลกตัวสร้างโลก
Two warlocks.
เฮ้ยมันโยกหนีว่ะ ไม่เป็นไร ยังไงมันก็อยู่ในระยะอยู่ดีเห็นปะมังกรเราก็ตีถึง แล้วไงอ่ะ ก็กูถึกอ่ะ แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ เออแล้วไงอ่ะถ้าถึกอ่ะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีละ ไม่ดีละ
Now this is a competition.
ไม่ดีแล้วว่ะเพื่อน เฮ้ย เอาว่ะเราจะกลับมาชนะว่ะเพื่อนๆดูแพ้ซะไม่รอด ก็มาดิ
In the sky.
ไม่มีใครขวางทีมที่กูได้หรอกบอกเลยมามาเล
Be weaker than you.
ย ไม่อยากจะคุยเลยครับน้องๆอ่ะ เป็นไงเพื่อนๆ ทีมถึกของผม ไม่ทำให้ผิดหวังใช่ไหมล่ะ บอกเลยว่าถึกทนนาน ไม่ต้องกินยาชูกำลังแน่อะไรวะนะ โอเคถ้าไกลเป็นไง รู้สึกไงบ้างเพื่อนๆเจอทีมถึกเข้าไป
Don't think, just buy that jelly.
เกื อบไม่รอดเหมือนกันแหละ โอเคถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม ก็คอมหน้าจะเป็นอะไรที่เราจะมาจัดแบบ เรียกว่าจัดแบบเล่นๆดีกว่า ก็เอาไว้รอดูกัน ผมมีแผนว่าจะจัดคอมปีศาจด้วยแหละนี่เขาเรียกว่าปล่อยไตเติ้ลออกมานิดนึงโอเคบ๊ายบายสวัสดีจ้า